ตอนนี้ก็มาพูดถึงสังโยชน์สิบประการคือหนึ่งสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐินี่ถ้าเต็มกำลังจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามาเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ที่ศัพท์ภาษาบาลีเรียกว่าขันธ์ห้าผมขอใช้ศัพท์ร่างกายง่ายดี แต่ว่านี่เป็นกำลังของพระอรหันต์ ถ้ากำลังของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีจะมีความเข้าใจแต่เพียงว่าร่างกายนี้มันจะต้องตาย ถ้ากำลังของพระอนาคามีเห็นว่าร่างกายนี้สกปรกรังเกียจในร่างกายเบื่อหน่ายในร่างกายตัดกามฉันทะได้เด็ดขาด เฉพาะสกายทิฏฐิต้องมีความเข้าใจ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็เลยไม่มีใครทำกัน เพราะรู้ตัวว่าทำไม่ได้มันเกินไป ดูกำลังใจของเราว่าแค่ไหนกันแน่ เวลานี้เรายังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแต่ทราบว่ามันจะตายใช้ได้ นี่เป็นกำลังของพระโสดาบันพระสกิทาคามี แต่ความดีสูงกว่านั้นเจริญกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งมีเห็นว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกโสโครกน่าเกลียดคล้ายสุนัขเน่าหรืองูเน่ามาคล้องที่คอ มีความรังเกียจขนาดนี้ไม่ต้องการร่างกายของเราและไม่ต้องการร่างกายของคนอื่น ความกำหนัดยินดีในร่างกายไม่มีอันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าในที่สุดเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นเพียงธาตุสี่เป็นเครื่องประกอบเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ช้ามันก็พังตามสภาพของมัน มันจะพังเมื่อไรก็เป็นเรื่องของมันอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ นี่เป็นสัญญาข้อต้น สัญญาข้อที่สอง วิจิกิจฉา เราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ ความจริงเราก็เห็นชัด มันก็ไม่มีแต่แก่มีความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามากระทบกระทั่งทำลายความสุขเราก็เห็น การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจให้เกิดความทุกข์เราก็เห็น และการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์เราก็พบ ความตายจะเข้ามาถึงบุคคลใดอาการความทุกข์หนักมันเกิดขึ้นเราก็เห็น การประกอบการงานทุกอย่างเป็นเหตุแห่งความทุกข์เหนื่อยยากมันเป็นทุกข์เราก็เห็น ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ตายแล้วแบกไปไม่ได้เราก็ทราบ ร่างกายเป็นที่รักอย่างยิ่งทั้งชายและหญิงรักร่างกายยิ่งกว่าอย่างอื่นตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็รู้ ที่สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าทำความดี ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์บ้างไปเป็นพรหมบ้างปณิพานบ้างต่อไปก็ศีลพัตตปรามาส การลูบคลำศีล ไม่รักษาศีลจริงจังพลาดมากกว่าปฏิบัติ อย่างนี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทุกคน มีความเข้าใจดีแล้วว่าการละเมิดศีลมีความทุกข์ขนาดไหน ใช้ปุพเพนิวาสานุตติญาณระลึกชาติของตนเราเคยลงนรกเพราะการละเมิดศีลมากี่วาระ มีทุกข์ขนาดไหนรับการทรมานขนาดไหน พ้นจากนรกมาเป็นเปรตพ้นจากเปรตมาเป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคน โทษละเมิดศีลข้อที่หนึ่งเป็นคนอายุสั้นพลันตายมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวน โทษละเมิดศีลข้อที่สอง ทรัพย์สมบัติจะพินาศด้วยไฟบ้างด้วยน้ำบ้างด้วยลมบ้างด้วยการถูกขโมยขโจรลักบ้าง โทษละเมิดศีลข้อที่สามคนในปกครองดื้อด้าน ว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟัง คือไม่เชื่อฟังเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ การละเมิดศีลข้อที่สี่วาจาพูดดีแสนดีไม่มีใครเขาเชื่อเราก็มีทุกข์ การละเมิดศีลข้อที่ห้ามาเป็นคนแล้วนะ เป็นโรคปวดหัวบ่อยๆบ้าง เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้าง การละเมิดศีลนอกจากจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคนยังไม่เป็นทุกข์อีก ต้องพบกับความยากจนเข็ญใจทรัพย์จะพินาศไปน้ำและไฟลมเป็นต้น และกำลังเท่านี้ท่านเรียกว่าเป็นกำลังของพระโสดาบันคือตัดสังโยชน์ได้สาม ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทรักษากำลังใจนี้ไว้ให้ดี แต่ส่วนที่มีความสำคัญนั่นก็คือว่าจงคิดว่า ร่างกายที่เป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก นั่นคือเราต้องการนิพพาน อันนี้เป็นสัญญาสามของพระโสดาบันอย่าลืมว่าพระโสดาบันนี่ยังแต่งงาน